11 รีวิวขอแนะนำ Eucerin spotless brightening gentel cleansing foam ที่จะช่วยทำความสะอาดผิวหน้า ขจัดเซลล์ผิวคล้ำเสีย โดยมีสาร bioactive และ bisabolol ที่ช่วยฟื้นบำรุงให้ผิวกระจ่างใส แล้วยังช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า และยังมีสาร bioactive ที่ช่วยลดจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ ทำให้ผิวดูเนียนใสเป็นธรรมชาติ โฟมล้างหน้านี้ยังมีสาร bisabolol เป็นสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการระคายเคือง เพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิว พร้อมยับยั้งการเกิดเม็ดสีที่ทำให้เกิดจุดด่างดำ และจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหารอยฝ้ากระจุดด่างดำ และอยากให้รอยพวกนี้จางลง ก็ลองหามาใช้ดู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจกดแชร์ กดบันทึก และอย่าลืมกดติดตาม Eleven Review ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากลองซื้อหรืออยากลองเนื้อผลิตภัณฑ์นี้ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ จะใส่ลิงก์สินค้าไว้ด้านล่างนะคะ